สวัสดียามเช้าครับ อัปเดตล่าสุดครับมื้อนี้ หลังจากเพิ่มคันนาให้ยายกวางแล้วก็ปล่อยน้ำครับ เมื่อคืนนี่ผิดพลาดนิดนึงครับ เพราะว่าปล่อยน้ำลงนี่ก็เลยปลาออกมาพี้ครับ เมื่อเช้านี่ก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่ เดินท่อนี่ครับ มาเบิ่งครับ นี่ฮะ กบมันก็มาถ่ากินปลาน้อยคือเก่าครับ นี่ปลาโดดครับ นี่ฮะ เบิ่งกบครับนี่ มันก็มาถ่ากินปลาน้อย กระโดดคือกัน ปลาได้น้ำใหม่ น้ำบาดาลนะ โดดครับ ปลาซิวน้อย ปลาหมอ ปลานิล นี่ฮะ ลอยอยู่นี่ครับ นี่ฮะ ปลากระโดด ครับ ก็คือถ้าปล่อยน้ำ ท่อน้ำใกล้ๆ ตลิ่งนี่ มันโดดข้ามฝั่งครับ มันสามารถเฮ็ดตายได้ เพราะว่ามันบ่สามารถข้ามได้ ฉะนั้นก็เลยต่อท่อออกมาให้ยาวนิดนึง ประมาณจัก 2 เมตร ปลาน้อยไปยังโดดมันก็บ่มีปัญหาครับ เนี่ย มันก็โดดแบบนี้ครับ มันโดด ส่วนใหญ่ของปลานะก็บ่ฮู้กันว่าเป็นหยังคือโดด มันดีจะได้น้ำใหม่หรือว่ามันโดดเพื่อต้องการข้ามไปแหล่งน้ำอื่นหรือจั่งใดบ่ฮู้กัน นี่ฮะ ตั้งแต่ละมันโดดจั่งซั้นแหละ นี่ครับ กบมันก็อยู่จั่งซี้ครับนี่ เลี้ยงแบบธรรมชาติ นี่ฮะ กบมันถ่ากินปลาซิวน้อย เมื่อคืนมากินอยู่นี่ครับ เมื่อคืนนี่พอดีปล่อยน้ำออกนี่ มันมากินอยู่นี่ นี่ฮะ เลี้ยงแบบธรรมชาติครับ บ่ได้ให้อาหาร คุณครับ เต็มอยู่พุ่นนะ เนี่ยปลาเขาเด้อครับนี่ บ่มีคอก บ่มีหยัง อิสระเสรี ข้างฟากนี่ก็บ่มีหยังครับนี่ ปล่อยโล่งเลยนี่ บ่มีหยังครับ บ่ได้กั้น แล้วแต่มันสิไป อยากอยู่ก็อยู่ อยากไปก็ไปครับ บ่ได้ว่ากัน ถ้าคิดว่าหม่องอื่นมันดีกว่าก็บ่ว่ากันครับ คือคนนั่นแหละฮะ ให้อิสระเต็มที่ อยากมีลูกออกหลานกะบ่มีปัญหาครับ นี่ฮะ ปลา กบก็เริ่มก็ชินกับคนแล้วครับตัวนี้ เริ่มชินกับคนแล้วครับ นี่ฮะ มองหน้าตาแป้วเลยครับพี่น้อง นั่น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 เห็นไหมครับมันกินปลาซิวครับ ปลาซิวโดด นะฮะ มันถ่ายกินปลาซิว ถ่ายกินปลาซิวโดดนั่นนั่นเห็นไหมนั่น นี่ครับแนะนำให้เลี้ยงกบนี่ฮะกบหัวเหลืองหัวเขียวแบบนี้ครับ มันยังบ่กินกัน กินอยู่กับบ่ถือว่าโหดโอ้ตัวนี้มาแล้วครับพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นกบเนื้อครับนี่ตัวนี้ สังเกตเบิ้งมันสิ ข้างบ่ลายบ่ดำ แบบนี้ครับมันหยอกกัน คนครับ ปลอปลาแลอยู่คนนะ เพิ่งสูบน้ำใส่หมู่บ้านนี่ครับ นี่ฮะ ปลากับมาตะพลแล้วครับพุ่นนะ พุ่น มาจาก บ่อพุ่นครับ ปล่อยให้มาผีเลย เพื่อต้องการให้มากินอาหารต่อฟางครับต่อฟางต่อ ฟางคือต่อเฟี้ยงนั่นแหละ มันกำลังย่อยสลายเห็นเปื่อย นี่ฮะ ตัวนี้กำลังจะปลูกผักครับตัวนี้กำลังจะปลูกผัก แล้วก็เสร็จตรงนั่งชมวิวนิดนึงจะเป็นคล้ายๆกับ ปลารถเมล์ล่ะฮะมองนี้ เพื่อจะได้นั่งเบิ้งป่าเบิ้งหยังมันเล่น กับเพื่อนยามมื้อแลง อยากกินเหล้ากินเบียร์กับว่ากันไป นี่ฮะ นี่ครับฝูงปลา ปลาตะเพียน คุณครับ เอาโอเคครับ นี่ เดี๋ยวให้ภาพสโลว์เบิ้งครับปลาโดดเต้นหลุมนะครับสักครู่ครับ โอเคครับกับประมาณนี้ครับ สำหรับปลาโดดปลาเต้น นี่ครับพวกนะถ้าพุ่นกับมี่ครับนี่ นี่ครับริมฟังก็ ทั้งปลาทั้งกบครับอยู่น้ำกันนี่นั่นนั่นเห็นไหมครับ มันกินปลาหน่อย ปลายังก็กินครับแต่มันกินได้ คนครับทั้งคนอ่ะ มันได้น้ำไหมครับน้ำบาดาล เจาะลึก45 เมตร เนี่ยปลาซิวปลาสร้อย กบ นี่ฮะ ก็หัวปลอไปแล้วอยู่นี่ นี่ครับ นี่แหละครับคืออาหารของมันคือปลาเนี่ยแหละครับปลาซิว นะฮะมันถามว่าปลาซิวกระโดดขึ้นมามันก็งับ ธรรมชาติของมันครับ คุณนะครับปลามันก็มากินต่อฟาง แนะนำให้เลี้ยงปลาดุกด้วยครับปลาดุกที่เป็นตัวเขมือบด้วยครับ เขมือบลูกปลา แนะนำให้ปลากินพืชทั้งเบิดครับอยู่นี่ปลานิ่นปลาตะเพียนปลาในปลานวลจันทร์ปลา ยังไม่นี่แหละ เลี้ยงหน้าเขา ถาเบิ้งครับอีกประมาณบ่เกิน3 เดือนครับ สิเบิ้งว่าจับปลาที่ใหญ่ซ้ำใดนะครับเบิ้งประมาณนี้แหละเนี่ยฮะ ถ้าเบิ้งประมาณจาก3 เดือน มีนาเมษาก่อนลงหน้ากะ สิจับปลาขายครับเดี๋ยวนี้ เบิ้งว่าสิได้พอหมื่นโตบ่ เลี้ยงแบบบ่ให้อาหารได้ครับนี่แบบธรรมชาติล้วนๆกบเพื่อกันเนี่ยฮะ กบก็จะบ่ให้อาหารด้วยกัน เบิ่งว่าสิอยู่ได้บ่ นี่ฮะ ตัวใดอยู่ได้ก็ถือว่ารอด ขยายพันธุ์ต่อ ตัวใดจอยก็จัดการครับ ขาดออก ถือว่าบนพันธุ์ที่ต้องการนี่ฮะ เบิ่งปลาตึงกับเพื่อนดีพี่น้องแต่ละมือนี่ฮะ เอาโอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ รอติดตามตอนต่อไป เดี๋ยวจะเล่นกบเขาง่ายครับอยู่ข้างหน้านี่แหละ อีกบ่กี่เดือน บ่เกินเดือนนี้แหละครับ เดี๋ยวจะได้เห็นครับ ฝากติดตามไว้ด้วยครับอีสานบ้านทุ่ง Channel ไปแล้วครับสวัสดีครับ